สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับบ่าวโชคสาวเขียวมาเก็บผักหวานป่าครับ อาพอดีย่านมันแก่ถิ่มครับ เสียดายพี่น้อง นี่ครับถ้าบ่ไปเก็บ ถ้าบ่เก็บไปกินก็เสียดายครับเดี๋ยวมันแก่เนาะครับ
แตกยอดละจ้าพี่น้อง
ครับดอกอ่อนๆครับ ยอดอ่อนๆนี่สาวเขียวได้อยู่เลย นี่ครับพี่น้อง ปลานี่ครับ คักเลยครับพี่น้องเลย ขึ้นดีให้ แต่ยอดดีดีครับ ได้อยู่นี่แกงหนึ่งแกงถ้วยหนึ่งนี่ครับกำลังออกครับพี่น้องนี่เต็มเลย บ่ได้รูดใบได้ครับนี่แต่ว่าออก ครับงามๆพี่น้อง อ่ะฟองมา งามๆเลยครับผม
ยอดนี่เอาบ่ล่ะ ฮะ
ฮะ
ยอดนี่เอาบ่
เอาเอาเบิดเลย บ่เอาไว้เพราะว่ามันสูงแล้ว สูงแล้วครับบ่เอาไว้สูงครับผม เด็ดอย่างเดียวครับบ่เอาไว้แล้วครับ เอาเก็บบ่เบิดตัวไหนนี่เลย เอา ครับสาวเขียวบ่ถึงเนาะครับเอานี่ ยอดนี่งามๆนะ ระวังมันหัก อ่าครับผมทางหลังเจ้า นั่นละกระโดงนะเก็บเลย กิ่งนั้นเอาไว้ก็ได้นั่นกิ่งนั้นเอาไว้ได้อยู่นะ ครับมีกิ่งหนึ่งงามๆครับเอาไว้ อ่ะเก็บเบิดเลยบัด ครับสาวเขียวเก็บครับ กองมาทั้งทึ่งพุ่นนะ เก็บเลยมันสูงแล้ว เอาไว้ก็เก็บยากครับ พูดนะปุ้ยต้นพูนแห้งคักสาวเขียวพูดนะเบิ้ง อ่าเบิ้งครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวซูมให้เบิ้งครับเอา พูดสาวเขียวกองมาครับ ครับยอดงามๆเลยครับ
ที่เหนียวว่าอะไร
เก็บเลยหักมาเบิดหล่นนะมันสูงแล้ว ละแม่นเบิดเลยนั่น พาดพี่น้องถ้าเอาไว้นี่กระโดงสูงคัก งามๆเลยสวยๆเลย นี่ครับ คือต้นนี้นี่สี่เมตรแล้วครับผมเนี่ย ห่างต้นลำไยนี่สี่เมตรแล้วครับ ครับต้นนี้ก็มีครับผมเนี่ย นี่ท่านี้ก็เก็บได้เด้อสาวเขียวเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ปาดต้นนี้ก็สามเมตรครับพี่น้องครับ สามเมตรแล้วครับ สูงคัก สูงหลายก็เก็บยากครับพี่น้องครับ ครับยอดงามๆเป็นพันธุ์ใบใหญ่เด้อครับผม สีน้อยสีใหญ่ก็ขึ้นกับการดูแลเฮานี่แหละครับ ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยต้นบ่สมบูรณ์ จากใบใหญ่มันก็เป็นใบน้อยได้ครับ บ่แม่นว่าเอ้ามันกลายพันธุ์บ่บ่แม่นครับมันอยู่ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ครับ ใบใหญ่ๆถ้าบ่สมบูรณ์ใบมันก็น้อยได้ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ อ่ามาเบิ่งสาวเขียวหลายๆบ่ เอาได้พ่อแกงบ่ โอ้
แกง
นี่ครับพี่น้อง อ่อนๆครับได้อยูถ้วยหนึ่งเนี่ย อ่าได้กินก้อนหมูครับผมขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณจ้า